ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษ สนใจที่จะแต่งตั้งแกรแฮมพอตเตอร์มาเป็นผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดหลังจากที่เขาซื้อสโมสรแมนยูสำเร็จนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ซึ่งตอนนี้ eriktenhag ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของแมนยูไนเต็ดนั้น ก็กำลังทำผลงานได้ดีนะครับ หลังจากที่คว้าแชมป์คาราบาวครับ แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้น top four เพื่อไปศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะในอนาคต อันนี้ก็เป็นข่าวจากสำนักงานข่าวเดอะมิเรอร์นะครับ นี่ก็ฟังหูไว้หูกันบ้างนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเทนฮากนั่นแหละดีที่สุดแล้ว และก็เหมาะกับแมนยูไนเต็ดที่สุดแล้วครับผม ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเซอร์จิมแรดคลิฟกันบ้างนะครับ ที่ตอนนี้มีข่าวแบบดังๆเลยนะ แบบเป็นตัวเต็งที่จะเป็นเจ้าของแมนยูไนเต็ดคนต่อไปนะครับ เพราะว่าทางตระกูลเกลเซอร์นั้นพอใจกับข้อเสนอของเซอร์จิมมากๆ และเงินที่เซอร์จิมมอบให้นั้นก็ไม่ได้น้อยกว่าทางกลุ่มกาตาร์สักเท่าไหร่นะครับ และตอนนี้นะครับทางด้านเซอร์จิมนั้นก็แอบติดต่อกับพวกกลุ่มเลดกรุ๊ปนะครับ เพื่อถามว่าเกลเซอร์มันตัดสินใจยังไงมันชอบอะไรยังไงไหมนะครับ แบบประมาณว่าแบบมีเหลี่ยมนะมีเล่ห์เหลี่ยมไปติดต่อกับคนที่ทำเรื่องการซื้อขายให้เกลเซอร์น่ะก็คือบริษัทกลุ่มเลดกรุ๊ปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเกลเซอร์นั้นเขาจะเลือกใครระหว่างกลุ่มทุนกาตาร์กับเซอร์จิมนะครับ และตอนนี้มันก็มีเสียงแตกออกเป็นสองเสียงนะครับ ก็คือแฟนบอลที่ชอบกับไม่ชอบนะครับ บางคนก็ชอบกลุ่มทุนกาตาร์ที่มีเงินเยอะเข้ามาบริหารแมนยูแล้วก็อาจซื้อนักเตะเข้ามา เพื่อให้แมนยูนั้นกลับขึ้นขึ้นสู่จุดสูงสุด แล้วก็ไปชิงแชมป์นะครับ บ้างก็ชอบท่านเซอร์จิมนะครับ เพราะว่าเซอร์จิมนั้นเป็นนักธุรกิจแล้วก็บริหารงานได้ดีมากออกมามีประสิทธิภาพมีขั้นมีตอน แล้วก็มี connection กับหลายๆสาขานะครับที่เขาชอบอะไรประมาณนี้ครับ ก็อย่างว่านะครับ เรื่องของอนาคตนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดยังไงเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าเกลเซอร์นั้นจะชอบใครระหว่างเซอร์จิมกับท่านชีครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของคิมมินแจนะครับที่ตอนนี้ทางแมนยูไนเต็ดนั้นกำลังดิ้นรนอย่างมากนะครับที่จะเซ็นสัญญากับเขา และคาดกันว่าทางนาโปลีนั้นอาจจะตั้งค่าฉีกสัญญาของคิมมินแจอยู่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรถึง หกสิบ ล้านยูโรนะครับทางนี้นะครับก็มีความเป็นไปได้ที่ทางนาโปลีนั้นอาจจะไม่ขายคิมมินแจ และทางตัวนักเตะนั้นอาจจะไม่มาแมนยูครับ มีเหตุผลดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือว่าทางนาโปลีนั้นเพิ่งคว้าแชมป์เซเรียอาในรอบ สามสิบสาม ปี และตอนนี้ก็มีความสุขดี และนักเตะอย่างคิมมินแจนั้นก็มีความสุขดีที่นาโปลีนะครับสองนะครับยังไม่ชัวร์ว่าแมนยูนั้นจะได้ไปลุ้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่า ซึ่งทางคิมมินแจนั้นเขากระหายที่อยากจะไปเล่นในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ และก็ สาม นะครับ การที่แมนยูไนเต็ดนั้นทำเรื่องการซื้อการขายหรือการเทคโอเวอร์ไม่สำเร็จสักทีนั้น มันจะส่งผลต่อการตัดสินใจของคิมมินแจในเรื่องค่าเหนื่อยนะครับ เพราะว่าถ้าย้ายมาแมนยูเนี่ย คนที่จะการันตีค่าเหนื่อยของเขาได้ก็คือเจ้าของสโมสรนั่นแหละครับ มันก็เป็นข้อพิพาทที่ทางคิมมินแจนั้นต้องเก็บไปคิดนะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นตอนต่อไปนะครับว่าคิมมินแจนั้นจะเลือกอยู่นาโปลีต่อ หรือจะเลือกมาแมนยูนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเจ้าหนูยูเลียนทิมเบอร์นะครับนักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากทีมอาแจกที่คาดว่าจะย้ายมาแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งเจ้าหนูคนนี้มีค่าตัวอยู่ประมาณ สี่สิบสี่ ล้านยูโรนะครับแต่การที่เจ้าหนูคนนี้จะย้ายมาแมนยูนั้นเจ้าหนูคนนี้ต้องได้รับเจนว่าถ้าหากเขาย้ายมาแมนยูเนี่ยเป็นการย้ายทีมที่เหมาะสมกับเขาจริงๆแล้วใช่ไหมไม่ใช่ว่าย้ายมาและเป็นตัวสำรองนะฉันต้องการลงเล่นเป็นตัวจริงเกือบทุกนัดนะฉันต้องเป็นคนสำคัญของทีมนะอะไรประมาณนี้นะครับที่ทางเจ้าหนูคนนี้ขอไปนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทาง eriktenhag ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเซ็นสัญญากับเจ้าหนูคนนี้หรือเปล่าเพราะว่าก็ได้มองนักเตะหลายๆคนไว้เลยนะว่าที่จะซื้อเข้ามานะครับแต่ก็มีโอกาสสูงที่เจ้าหนูคนนี้จะย้ายมาเพราะว่าเขาเคยร่วมงานกับ eriktenhag สมัยที่อยู่อาแจกนั่นเองและเทนฮากนั้นอาจจะใช้งานเป็นเหมือนในกรณีของลิซานโด martinez แล้วก็อันโตนี่นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ออกมาขอโทษโซชาไว้ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นผมเคยกล่าวว่าคุณควรเลือกตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดของคุณลงเล่นเกมอยู่เสมอซึ่งเกมนั้นครับโอเลโกนาโซชาได้ยินคำนี้จากเฟอร์กูสันใช่ไหมครับเหมือนเหมือนแกให้สัมภาษณ์อะไรสักอย่างนี้นะครับโซชาก็เลยตัดสินใจให้คริสเตียโนโรนัลโดนั้นลงไปในนัดที่แมนยูพบกับเอเวอร์ตันในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผลปรากฏว่าในเกมนั้นมันเสมอครับมันเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมันทำให้ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั้นคิดทบทวนในใจว่าโอ้โหไม่น่าพูดอย่างนั้นไปเลยว่าเพราะว่าการที่โซชาเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยเขาก็อาจจะมีเด็กของเขาที่ปั้นไว้แล้วและและก็อาจจะพาทีมชนะก็ได้ในนัดนั้นเราไม่น่าพูดอะไรยังไงอะไรประมาณนี้ออกไปเลยซึ่งมันเป็นการล้ำเส้นของผู้จัดการทีมเกินไปนะครับและโซชาก็แบบเหมือนเกรงใจเซอร์อเล็กนะที่พูดอย่างนี้โซชาก็เลยตัดสินใจให้โรนัลโดลงนะครับถ้าเกิดว่าเกมนั้นน่ะทำตามแผนโซชานะทำตามแผนที่เขาวางไว้เกมนั้นอาจจะชนะก็ได้นะครับนี่ก็เป็นคำขอโทษของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวจากสำนักงานข่าว The Atlantic นะครับที่เขาได้ออกมาตีความจากบทสัมภาษณ์ของโอเลโกนาโซชานะครับซึ่งทาง The Atlantic นะครับเขาได้คาดการณ์ว่าโอเลโกนาโซชาเนี่ยไม่ค่อยตอบในกรณีของกลุ่มทุนกาตาร์แบบตรงไปตรงมาส่วนใหญ่ชอบจะหลีกเลี่ยงที่จะตอบคำถามแต่ในส่วนกลับกันเขามักจะตอบคำถามเกี่ยวกับเซอร์จิมเวลานักข่าวถามเกี่ยวกับเซอร์จิมเนี่ยเขาจะชอบตอบทันที ซึ่งทางสำนักงานข่าวเดอะแอตแลนติกนะครับเขาก็เลยคิดว่าโอเลโกนาโซชาเนี่ยอาจจะสนับสนุนเซอร์จิมให้เป็นเจ้าของแมนยูไนเต็ดคนใหม่คนต่อไปนะครับและตอนนี้ก็มีข่าวรายงานออกมาว่าทางเซอร์จิมเนี่ยกำลังจะแต่งตั้งให้โอเลโกนาโซชานั้นเป็นผู้จัดการทีมนี้นะครับทีมนี้ก็คือทีมที่เซอร์จิมนั้นกำลังเป็นเจ้าของสโมสรอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับและยังไม่พอนะครับทางโอเลโกนาโซชาเขาก็ยังได้พูดถึงกรณีที่ทางกลุ่มทุนกาตาร์นั้นได้ไปติดต่อเขาให้มาทาบทามถ้าเกิดว่ากลุ่มทุนกาตาร์ซื้อสโมสรแมนยูสำเร็จใช่ไหมทางกลุ่มทุนกาตาร์นั้นจะเรียกอดีตผู้เล่นของแมนยูในปี สองพันแปด ที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับมาทำงานนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าในอนาคตจะเป็นไงก็ไม่รู้นะผมอาจจะได้กลับมาแมนยูก็ได้แต่อาจจะไม่ได้กลับมาทำงานเป็นผู้จัดการทีมอาจจะกลับมาทำงานในฐานะตำแหน่งอื่นๆก็ได้นะครับโอ้โหมันก็มีบทความหลายอย่างที่เขาพูดนะโอเลโกนาโซชาเขาแบบพูดแบบชัดเจนมากในรอบนี้เหมือนเขาอัดอั้นมานานนะครับก็อีกเรื่องนึงนะครับเขาพูดถึงเรื่องห้องแต่งตัวนักเตะนะครับซึ่งเขาบอกว่าตอนสมัยที่เขาเป็นนักเตะนั้นนักเตะแมนยูเนี่ยจะเกลียดความพ่ายแพ้ถ้าเกิดเกมไหนที่แพ้เนี่ยเหมือนนักเตะจะด่ากันแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็ตีกันอะไรประมาณนี้ครับแต่ในปัจจุบันนะครับโอเลโกนาโซชาเขาบอกว่าปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าเกมมันจะแพ้เนี่ยนักเตะก็เอื่อยเฉยส่วนมากก็จะกลับบ้านไปหาพ่อแม่ส่วนมากก็จะกลับไปฟ้องเอเย่นขอย้ายทีมบ้างอะไรบ้างนะครับนี่ก็เป็นปัญหาของเด็กสมแจะเนาะทุกวันนี้นะครับโอเลโซนาโซชาเขาบอกมาประมาณนี้ครับซึ่งทางแมนยูนั้นต้องผ่าตัดใหญ่นะครับต้องเริ่มจากห้องแต่งตัวนี่แหละครับเขาบอกว่าต้องปรับใหม่ต้องโละทีมนักเตะชุดนี้ออกใหม่ให้หมดอะไรประมาณนี้ครับเขาบอกประมาณนี้ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhag นะครับที่เขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะได้งบสนับสนุนจากสโมสรเท่าไหร่และยังไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นเจ้าของทีมคนใหม่และเจ้าของทีมคนใหม่นั้นจะให้เงินเขาเท่าไหร่นะครับและตอนนี้นะครับทางเทนฮากก็ได้เตรียมแผนสำรองว่าเขาจะกลับไปดูนักเตะชุดเยาวชนนะครับหรือคนที่ถูกยืมตัวไปนั่นแหละเอามาปลุกเอามาปั้นเอามาขึ้นติดทีม pre-season แล้วก็ดูว่าผลงานเขาเป็นยังไงถ้าผลงานดีก็เอาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับแล้วก็เอาลงเล่นเป็นตัวจริงแป้งไปเลยอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเทนฮากเขาก็วางแผนสำรองไว้แล้วนะตอนนี้ก็ส่งผมสงสารเขานะเพราะว่าอะไรก็ยังไม่ชัดเจนเนาะทางเกลเซอร์ก็ยืดเยื้อยืดเยื้อไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ขายสักทีมันทำให้แผนของเขาเนี่ยมันคลาดเคลื่อนและนักเตะที่อยากจะย้ายมาเนี่ยก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ว่าเฮ้ยเจ้าของคนใหม่คนไหนวะจะให้ค่าเหนื่อยฉันเท่าไหร่วะฉันอยากมาไหมอะไรประมาณนี้ครับมันก็เป็นปัญหาเยอะๆเลยนะซึ่งตอนนี้ผมสงสารเทนฮากมากๆนะครับ ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ